ทำนายบอลสามคู่โดนใจกับน้องอาร์ที่ช่องเอสกอร์ประจำวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคมค่ะ คู่แรกอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าสัวฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับสิงห์บลูเชลซีเวลาตีสอง ผลงานของทั้งคู่ถือว่าพอๆกันค่ะ แต่ว่าพักหลังในเชลซีฟอร์มย่ำแย่ แพ้ติดกัน สาม นัดรวดค่ะ เกมบุกก็ไม่ชนะใครเลยใน สอง เกมล่าสุด หลังจากผู้เล่นแข้งเจ็บเกินครึ่งค่ะ และกองหน้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันติดโทษแบน แต่อย่างน้อยเนี่ยเกมในวันนี้น่าจะทำประตูได้จากราฮิมสเตอร์ลิงพอให้อุ่นใจกันบ้างละค่ะ ส่วนทางเจ้าบ้านอย่างเจ้าสัวค่ะ หก เกมล่าสุดแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้น ปิดเกมทำเสมอเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และเกมในบ้านก็ถือว่าสู้ได้หลังจากกำชัยได้ สอง นัดติด ดังนั้นเกมในวันนี้น้องอาร์มองว่าสิงห์บลูสู้ไม่ไหว เจ้าสัวกำชัยคาบ้านในสกอร์ สองต่อหนึ่ง นั่นเองค่ะคู่ที่สอง ลาส พัลมาส เปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโก้ในศึกลาลิกาสเปนเวลาตีสอง ผลงานย่ำแย่พอกันค่ะ หลังจากทั้งคู่ไม่ชนะใครเลย ห้า เกมล่าสุด เจ้าบ้านแพ้ยับเยินและไม่สามารถทำประตูได้เลยสักนัดเดียว ส่วนเกมรับก็ไม่แพ้ไม่ชนะค่ะ เน้นทำเสมอเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ในส่วนของเซลตาบีโก้ทีมเยือนก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่ายังพอมีสกอร์ให้ชื่นใจอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ประตู เกมบุกก็ถือว่ายังดูดีอยู่ค่ะ หลังจากไม่แพ้ใครเลยใน สอง เกมล่าสุด ดูแล้วฟอร์มค่อนข้างดีกว่าค่ะ แม้จะเล็กน้อยก็ตามเชื่อว่าทีมเยือนวันนี้สู้ได้ค่ะ มีโอกาสเฉือนชนะเจ้าบ้านอย่างน้อย หนึ่งต่อศูนย์ นั่นเองค่ะ และคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ อยู่กันในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีก โอเดนเซ่เปิดบ้านเจอกับลิงบี้เวลาเที่ยงคืนตรง หก นัดล่าสุดของโอเดนเซ่เจ้าบ้านชนะ สาม และแพ้ไป สาม นัด เกมรับย่ำแย่หลังจากไม่ชนะใครเลยใน ห้า เกมติดค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยเขาสามารถทำประตูได้ หนึ่งถึงสอง ประตูทุกนัดค่ะ รวมถึงนัดที่เขาแพ้ด้วยในส่วนของลิงบี้ทีมเยือนค่ะ ผลงานค่อนข้างดูดีหลังจากไม่แพ้ใครเลยใน ห้า เกมล่าสุด สามารถทำสกอร์ได้ หนึ่งถึงสอง ประตูเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเกมบุกมีความแข็งแกร่งอยู่พอตัวเลย เชื่อว่าสามารถสู้ได้ในเกมนี้ค่ะ ดังนั้นน้องอาร์มองว่าลิงบี้มีโอกาสบุกตบโอเดนเซ่คาบ้าน ซึ่งอาจจะจบในสกอร์ สองต่อหนึ่ง นั่นเองค่ะจบกันไปแล้วสำหรับ สาม คู่โดนใจในวันนี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอาด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุกเหมือนเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ